เคยเจอนักมวยดังๆเนี่ยมีใครบ้าง
วีรพล สมจิต วันเฮงอำนาจแล้วก็ ศรีสะเกษครับ
เจอแต่นักมวยกระดูกกระดูกทั้งนั้นเลยนี่หว่า ป๋าดอนเนี่ยส่งใครมาเนี่ยชกมวยสากลแต่มาเดินเตะก้านคอเด็กเฮียสิบหมื่นซะล่วงเลย ซวยละคราวนี้ เฮียสิบหมื่นนะเอาผมตายแน่เลย ไหนบอกว่าเคยเจอวีรพลเคยเจอสมจิต แล้วมาซัดมวยไทยตาฉิบ
ก็ผมเคยเจอจริงๆนี่ครับ พวกเขามาร้องเพลงโชว์ตัวที่งานวัดบ้านผมอ่ะ
พูดได้ประทับใจมาก